มาแล้วครับผมวันนี้กับลูกไม้สวยๆนะครับในสวนมาในหัวมหาชัยครับผมนะวันนี้มีอะไรบ้างครับผมนะอ่ะก่อนที่เราจะไปขายของพี่น้องครับนะเรามาคุยกันก่อนครับวันนี้นะหน้าหนาวแล้วครับผมนะวิธีการดูแลไม้หน้าหนาวครับดูแลต้นโกสนหน้าหนาวทำอย่างไรดีครับนะนายหัวนี่บ้านฉันลมแรงมากเลยนะหน้าหนาวนี้ครับผมนะดินแห้งไปหมดเลยดินแห้งนายหัวนี่แห้งมากเลยนะ <laughs> นะอ่ะหน้าดินแห้งครับแต่ข้างล่างแฉะครับผมนะข้างล่างนี่แฉะทำอย่างไรครับนายหัวครับผมนะวิธีการครับผมนะช่วงหน้าหนาวนี่ให้รดน้ำแบบพรมๆครับต้องคอยดูนะฮะนะเพราะว่าข้างล่างนี่จะแฉะ <laughs> ข้างล่างนี่จะแฉะครับผมนะแต่ข้างบนนี่จะแห้งครับนะให้เรารดน้ำครับแบบพรมๆเอานะครับผมเพราะว่าการระบายน้ำในช่วงหน้าหนาวนี้ครับ การระบายที่แบบว่ามันฆ่าเราเลยทีเดียวพี่น้องเอ๋ยนะก็ต้องคอยดูเรื่องน้ำครับผมนะว่าน้ำข้างล่างจะแฉะไหมนะครับนะถ้าน้ำแฉะนะฮะนะเวลารดน้ำเนี่ยให้เรารดพรมๆเอาก็พอพี่น้องครับหน้าดินแห้งแต่ข้างล่างแฉะนะครับผมนะไม่งั้นเป็นเชื้อราช่วงนี้ต้องหายาเชื้อรามาด้วยนะพี่น้องนะ นะครับในระหว่างนี้ครับผมนะวันนี้ครับโปรดีๆครับผมนะที่เราจะมอบให้ครับนะเป็นลูกไม้ครับลูกไม้ทั้งหมดครับผมนะคุณต้องมีก่อนใครครับลูกไม้ฮะเพราะว่า1ฮะไม้เพิ่งออก2ยังไม่ได้ตั้งชื่อ3ไม้ฟอร์มใหญ่ฟอร์มยักษ์สวยๆครับนะเราเอามาให้ครับผมนะเอากันก่อนเลยครับต้นใหญ่ข้างหน้าในหัวนี่ไม่ใช่ลูกไม้พี่น้องครับสร้อยทองคำฮะไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้ฮะแต่วางหน้าบ้านหายแน่นอนครับผมนะดูฮะสวยไหมสร้อยทองคำครับต้นนี้จาก 1,300 บาทให้ไป750 บาทครับผมนะไม้สวยๆกระถาง11 นิ้วราคานี้รวมส่งกันไปเลยนะครับผมนะเอาไปครับกับสร้อยทองคำครับผมนะอ่ะมาดูลูกไม้ต้นที่1กันก่อนเลยครับผมนะไม้สวยๆแบบนี้ครับนะนี่คือลูกไม้ฮะต้นใหญ่พอไหมพี่น้องครับนะสีสันงดงามทีเดียวนะครับแล้วใบสวยเลยทีเดียวนะใบกลางใบนี่แล้วสีกัดได้อีกไหมในหัวสีกัดได้ครับผมนะคุณเอาฟอร์มใหญ่ไปก่อนแล้วกันนะใหญ่ๆขนาดนี้พี่น้องนะวันนี้โปรโมชั่นนะให้ราคาเพียง250 บาทครับทุกกระถางกันเลยทีเดียวฮะนะไม้สวยๆแบบนี้เอาไปได้เลยเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมนะต้นนี้ลูกไม้ต้นที่1ครับอย่าลืมจดมาด้วยนะลูกไม้ต้นที่เท่าไหร่เดี๋ยวจะสับสนกันพี่น้องครับนี่สวยงามครับผมนะลูกไม้ครับเอาฟอร์มใหญ่ไปก่อนครับผมนะและสีก็ตามมาสีสวยแน่นอนครับเพราะเราคัดเกรด double A มาให้ท่านครับผมนะ แล้วตามด้วยต้นนี้ครับ ลูกไม้ต้นที่2ครับนี่ฮะสวยงามแบบนี้ครับลูกไม้ต้นที่2ครับผมนะใครสนใจลูกไม้วันนี้ครับเอาไปแบบจุใจเลยทีเดียว250 บาทครับนะเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับสวยๆแบบนี้ฮะนะราคา250 บาทค่าขนส่งเท่าไหร่นายหัว40 บาทครับผมนะเอาไปเลยฮะ ต้นต่อมาครับ ลูกไม้ต้นที่3ครับผมนะนี่เป็นฟอร์มพุ่มหมดเลยฮะฟอร์มสูงเลยทีเดียวฮะนะประมาณ60 เซนนะ55 เซนถึง60 เซนขึ้นไปพี่น้องครับบางต้นก็80 เซนอ่ะสวยๆแบบนี้ครับลูกไม้ครับผมนะต้นที่3ครับ ตามด้วยต้นนี้ฮะลูกไม้ต้นที่4ครับดูใบฮะนะใบสวยมากเลยนะ ลักษณะใบนะฮะสวยเลยทีเดียวครับบิดเป็นเกลียวขึ้นไปแบบนี้ด้วยครับผมต้นนี้ฮะนะต้นที่เท่าไหร่ต้นที่4แล้วนะนี่สวยๆแบบนี้ครับลูกไม้ต้นที่4ครับผมนะอ่ะอย่าลืมจดไว้ด้วยนะเอาเบอร์โทรนายหัวครับผมนะ063 697 4664ครับนี่ต้นนี้ครับลูกไม้ต้นที่5ครับผมนะดูความสูงของเขาสูงมากเลยทีเดียวนะใบก็เยอะด้วยครับผมนะนี่ฮะใบสวยฮะประมาณ60 เซนครับผมนะสวยๆแบบนี้ครับเอาน้องไปอยู่บ้านอยู่เรือนได้เลยครับผม
ต้นที่ห้า
นี่ อ่ะต้นต่อมาครับ
ต้นที่หก
ต้นที่6ครับต้นนี้ฮะนะลูกไม้ต้นที่6ครับ นี่ฮะสวยๆแบบนี้ครับผมนะสิ่งที่คุณต้องมีก่อนใครครับนะ เอาก่อนได้ก่อนพี่น้องครับนะได้เปรียบแน่นอนฮะเพราะว่ามันยังไม่ออกฮะพอถ้าหากว่าตั้งชื่อปุ๊บเนี่ยจะแพงแน่นอนครับนะอ่ะวันนี้เราให้ไปในราคาเพียง250 บาทเท่านั้นครับ นะต้นต่อไปครับผมต้นนี้ฮะ ลูกไม้ต้นที่7ครับผมนะสวยๆแบบนี้ฮะวันนี้ลูกไม้สวยๆมีมาให้ท่านครับส่วนสูงของน้องนางจากปากกระถางฮะ60 เซนกันเลยทีเดียวครับผมนะ สวยๆแบบนี้ฮะพาน้องไปอยู่บ้านได้เลยครับผม นี่อ่ะต้นต่อมาครับ ลูกไม้ต้นที่8ครับผม นี่ฮะ สวยงามแบบนี้ครับลูกไม้ต้นที่8ฮะจดชื่อนะฮะนะแล้วก็โทรมาได้ที่เบอร์063 697 4664ครับผมนะสูงๆแบบนี้เอาไปเลยฮะแล้วมีกิ่งแล้วด้วยนะพี่น้องนะดูฮะแต่กิ่งสาขาแล้วด้วยนะครับนะวันนี้เอาต้นสูงๆมาเลยลูกไม้ฮะนะเราไม่ห่วงฮะอยากให้ทุกคนนั้นได้ไม้สวยไม้งามกันไปเลยครับนี่ลูกไม้ฮะอ่ะต้นต่อมาครับผมนะต้นที่9ครับมาลูกไม้ต้นนี้แปลกตาดีฮะสวยมากเลยนะยิ่งกัดสียิ่งสวยแน่นอนครับต้นนี้ confirm ฮะ นะ
Confirm.
สวยมากเลยทีเดียวครับผมนะลูกไม้ต้นที่9ครับผมต้นนี้ฮะ นะอ่ะต้นต่อมาครับผม ลูกไม้นะฮะนะต้นที่10แล้วครับนะนี่อันดับที่10แล้ว สวยไหมครับผมนะฟอร์มใหญ่ๆกันแบบนี้เลยทีเดียวฮะส่วนสูงนะ60ขึ้นเลยทีเดียวนะสวยๆเอาไปเลยพี่น้องเอ๋ยกับลูกไม้วันนี้จัดให้เต็มที่ไปเลยทีเดียวนะครับผมนะ ลูกไม้นะใครเหมาหมดก็ได้ฮะไม่มีจำนวนนะเป็นไม้ที่ไม่มีจำนวนต้องบอกไว้ก่อนพี่น้องครับหมดแล้วหมดเลยนะฮะนะลูกไม้แบบนี้ครับ สวยๆกันเลยทีเดียวครับผมนะต้นสูงใหญ่มากครับ อ่ะต้นต่อมาครับต้นที่
11
11ครับผมนะมาถึงอันดับที่11แล้วครับนะลูกไม้วันนี้ฮะ นี่ฮะ11ฮะสวยๆแบบนี้ครับผมนะ สีสันน้องนางนั้นงดงามเลยทีเดียวครับนะลูกไม้ต้นที่11ครับผมนะอ่ะ add ไลน์มาได้ที่เบอร์ 063 697 4664 นะครับผมนะคุณจะได้ไม้สวยๆแบบนี้ไปเลยฮะนะนี่อันดับที่12แล้วครับนะนี่สวยๆแบบนี้ฮะไม้สวยไม้งามกันเลยทีเดียวครับลูกไม้ฮะเป็นไม้ที่ไม่มีจำนวนนะใครได้ก่อนเอาไปเลยทีเดียวครับผมนะต้นไหนต้นนั้นไปเลยนะครับเพราะไม่มีจำนวนพี่น้องครับ นะไม้ฟอร์มสวยๆแบบนี้ฮะแล้วไม้ฟอร์มใหญ่ด้วยครับผม นะอ่ะต้นนี้ครับ ลูกไม้ต้นที่เท่าไหร่แล้วนะ
13
13แล้วครับนี่ สวยไหม นะสีเหลืองอร่ามเลยทีเดียวครับนะสีสวยมากเลยนะ ต้นที่13แล้วครับนะลูกไม้ฮะนะ13ฮะ ตามด้วยต้นนี้ฮะ ลูกไม้ต้นที่14ครับนะฟอร์มสูงๆก็เลยทีเดียววันนี้จัดเต็มครับกับลูกไม้ไม้ใหม่ได้ก่อนใครฮะ นะลูกไม้ต้นที่ เท่าไหร่นะ
14
14
14ต้น
อ่ะนะครับผมนะอ้าวใครชอบต้นไหนครับนะก็กิ้งกังมาได้เลยครับนะ
วันนี้พิเศษ ปิดท้ายด้วยฉลองชัย
อ่ะ นะในเมื่อให้ลูกไม้ไปแล้วครับต้นนี้นะนี่ จาก350เลยทีเดียวฮะ ฉลองชัยครับให้ไปในราคาเพียง250 บาทฮะให้คุณไปฉลองชัยฉลองปีใหม่นี่ได้เลยฮะนะนี่ครับผมนะสวยมากนะสีสวยนะพี่น้องดูฮะดูกันใกล้ๆเลยทีเดียวนะแล้วฟอร์มใหญ่ฟอร์มยักษ์ขนาดนี้ครับฉลองชัยครับผมนะให้ไปเพียง250 บาทครับนะส่งทั้งกระถางกันเลยทีเดียวนะครับนะไม้สวยๆแบบนี้ต้องมีก่อนใครแล้วครับนะวันนี้นายหัวมหาชัยนะครับฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ดูแลต้นไม้กันให้ถูกวิธีนะพี่น้องนะหน้าดินแห้งแต่ข้างล่างแฉะก็ไม่ได้ครับนะแล้วหายาเชื้อราด้วยครับช่วงนี้วันนี้นายหัวมหาชัยต้องไปแล้วครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ